ช่วงเย็นละ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะพามาที่ วัดพนมวันนะครับ จะอยู่ที่นครราชสีมานะครับผม นี่นะครับเป็นปราสาทพนมวัน
อาแก่ง
นี่นะครับ ปราสาทหินพนมวันนะครับอยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับ อันนี้จะเป็นพนมวันนะ นี่ อันนี้เจอกันอีกแล้วนะนี่ นี่มาจากในเมืองนะนี่
สาว
นี่นะครับ วันนี้พามาชมปราสาทหินพนมวันนะครับ เป็นเมืองโบราณเก่านะครับผม อันนี้จะอยู่ที่โคราชนะครับจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ
จะหมอกเถอะจ้า ห่อนเนาะ เออ
นี่ครับจะเป็นทางขึ้นนะ นี่จะเป็นทางขึ้นนะครับนี่ ไปกันเลย นี่นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านใน นี่ครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบ เมืองเก่าพนมวันนะครับด้านใน นี่ครับ ครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านใน ข้างในก็จะเสียงอู้ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ไปกราบ สักการะได้นะ นี่ครับด้านใน นี่จะเป็นห้องโถงข้างในนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปกราบพระกัน ถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ กรุณาถอดรองเท้าก่อนนะครับนี้จะเป็น รูปปั้นด้านในนะครับผม อันนั้นเสียงอื้อๆนั้นน่าจะเป็นเสียงนกนะครับนี่ นะครับ นะครับ ไป มา นี่นะครับมาจุด กราบไหว้พระแพทย์ไหว้ก่อนนะ นี่เป็นเมืองโบราณนะครับ นี่นะครับ นี่ครับบริเวณด้าน ในนะครับแต่ผมจะพาชมไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ ของปราสาท อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงแยกจากห้องใหญ่มาอีกที่หนึ่งนะ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ นี่ด้านฝั่งซ้ายของปราสาทนะครับ จากทางเข้า นี่จะเป็นมุมซ้ายนะ แล้วจุดที่ผมยืนนี้จะเป็นจุดด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นที่ผมเดินมาในด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านหลังของปราสาท นี่ครับ นี่ครับ ก็ล้อมรอบนี้ก็จะเป็น หินนะครับ อ้อม นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านหลังของปราสาทพนมวัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นทางออกของปราสาทพนมวัน นี่ครับ จะมีต้นไม้ประมาณ2ต้นนะ นี่ครับ นี้จะเป็นด้าน จากประตูทางเข้ามาก็จะเป็นด้านขวานะครับ นี่จะมีรูปพระพุทธรูปอยู่ ลูกหลานกลับไปก็ให้ได้โชคได้ลาภ ให้ยอดวิว YouTube ของลูกหลานเยอะๆให้ผ่านไวๆให้ได้เงินไวๆเด้อครับ ปู่ย่าตายาย นี่ครับผม อันนี้ช่วงเย็นละที่ผมมานี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับ นี่จะเป็นเมืองเก่า นี่ครับจุดที่ผมยืนก็จะมี แท่นขึ้นมาอย่างนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร ก็สมัยโบราณเขาก็จะใช้หินประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวดูล้อมรอบครับ ใครที่มาวัดสมานมิตรนะครับผม ปราสาทพนมวันก็จะอยู่ ใกล้ๆกันนะครับ นิดเดียวก็มาถึงปราสาทนี้เลยครับผมใครยังไม่เคยมาลองมาเที่ยวชมดูนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ ใครไม่เคยมานะครับลองมาดู ครับผมเดี๋ยวพาไปดูรอบๆต่อครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับ ไปกันเลยครับผม นี่ครับอันนี้คือด้านหิน ล้อมของ ปราสาทนะครับจะเป็นประมาณทรงนี้นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ทะลุได้ซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังนะ
เห็นอะไรเนี่ย เห็นอะไร
ไม่รู้
ต้นอะไรต้นตะโก เดี๋ยวคลิปนี้อุจังก็ขอลา ชมไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็อุจังก็ ต้อง ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
เข้าไปเย็นสับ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  นี่นะครับอุจังพาเพลินก็มาอันแน่
เห็นตรงไหน
สวัสดีครับอุจังพาเพลิน
มา
ไปเที่ยวไหนครับอุจังพาเพลิน
เที่ยวปราสาทนี่แหละ
มาเที่ยวปราสาทอะไรครับ
ปราสาทพนมวัน
อ๋อปราสาทพนมวันอ๋อ นี่ครับกี่โมงแล้วนี่เย็นแล้วนะ
4:30
อ๋อ 4:30อุจังพาเพลิน
ฝากกดติดตามอุจังพาเพลินด้วยเด้อ
เพื่อน
จังพาเพลินสาวโคราชฝากติดตามได้เด้อจ้าเด้อคนโคราชบ้านเอง คุณผู้ชมคนไหนเป็นคนโคราชก็ ถ้า คุณนาหรือว่าเคยเห็นที่ไหนก็ทักก็ได้เด้อจ้ะ ก็ขอไปดูเด้อ
นี่นะครับผมมาที่ปราสาทพนมวันขากลับผมมาเจอเลขเด็ดนะครับผม เลขเด็ดก็จะมีดังนี้ครับมาดูกันเลย นี่ครับ สีแดงด้วยนะครับ
<laughs> สีแดงด้วย
แดงแจ๋เลยครับนี่
โพทอง
32แล้วก็28นะครับตรงกันกับที่ได้มาจาก
ก็คือมีเครื่องอำนาจ โรงเรียน งาน แปล
ตัวเลขตรงกันกับวัดเลยนะครับ
อีแพทก็แวก
นี่นะครับ เลขเด็ดจากพนมวันนะครับขาออกที่จะกลับนะครับผม ตำบลบ้านโพนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ ใครที่อยู่ใกล้เขตก็แวะมาได้นะครับ ถ้าผ่านยองแยงก็แวะเข้ามาเลยครับใกล้ๆ ถ้าอยู่แถววัดสมานมิตรก็ใกล้ครับ ปราสาทพนมวัน โอเคครับเดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยว มาดูคลิปหน้าครับว่าโอสายจะมีอะไรไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องโอสายลุยด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องโอสายลุยด้วยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสวัสดีครับ